อันนี้คือ ดอกไม้กินได้อ่าชิมชิมให้ดูหน่อยหน้าตาสวยๆอย่างนี้กินยังไง
ลาบหมูเราจะยำให้มัน เข้าเข้าทุกอย่าง
ผักเยอะมากเลย
เออเยอะมากน่ากินน่ากินจังเลยลาบวัดลาบร้านน้องพร
อร่อยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ เส้นทางการเดินทางของผมในวันนี้ครับผมเดินทางจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนมุ่งหน้าสู่แม่สายแต่ระหว่างการเดินทางที่ผมได้เดินทางไปแม่ฮ่องสอนกับแม่สายเนี่ย ผมก็จะเก็บเกี่ยวเรื่องราวการเดินทางเพราะผมไม่ได้เดินทางออกจากแม่ฮ่องสอนมานานครับ อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดอยอยู่จนชินพอเดินทางออกมาเจอเมืองหลวงเมืองใหญ่ก็อยากจะใช้ชีวิตแบบชิลๆสักนิดหนึ่งครับเก็บเรื่องราวละเอียดของการเดินทางสีสันบนเส้นทางทางจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชม เรื่องเรื่องก็คือผมได้รับข่าวดีว่าผมจะต้อง ไปเมืองคองเพราะว่าผมมีนางเอกอยู่ที่นั่นหน้าใหม่นะใจถึงพึ่งได้ด้วยแหละนะครับแล้วน้องก็น่ารักมากน้องก็ชวนผมไปเที่ยวชม ในบรรยากาศที่เธอใช้ชีวิตอยู่ณตอนนี้ครับเป็นช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงสวยๆนากำลังเหลืองๆทุกคนก็กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะไปด้วยแหละนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาสัมภาระเก็บในรถก่อนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันไปดูเรื่องราวการทางในวันนี้ว่าผมจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างอยากให้ทุกคนได้รับชมเส้นทางการทางของผมในครั้งนี้กันต่อนะครับ ไปสุดแล้วหยุดที่อันแน่ออนทัวร์ครับเดี๋ยวเจอกันบรรยากาศยามเช้าในตัวเมืองเชียงดาวนะครับก็รู้สึกครึมๆนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยพลุกพล่านสักเท่าไหร่ คลับคล้ายคลับคาเหมือนฝนใกล้จะตกลองดูนะครับท้องฟ้ามืดเลยครับตอนนี้ก็คือแปดโมงเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมแวะซื้อของในตัวเชียงดาวก่อนแล้วค่อยเข้าไปตรงเมืองคองนะเผื่อเจอเรื่องราวที่ดีแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะครับว่า วันนี้นะเราจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่านะครับผมชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละนะเซอร์ไพรส์นะเดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าเนาะเฮ้ยทุกคนฟุกเจอตลาดว่ะ ตลาดเชียงดาวเปิดเฮ้ยนะครับตรงโซนด้านหน้านี้คือตลาด เชียงดาวนะครับใช่แล้ว เออน่าจะเป็นวันกาดพอดีด้วยเดี๋ยวแวะไปดูกันสักนิดหนึ่งก็ดีเนอะรถจอดได้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าตลาดแล้วนะครับก็ตรงนี้คือจะเป็นโซนที่เริ่มขายของเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น พวกของกินของใช้แล้วก็พวกอาหารไทยนี่คือผมอยากได้มากเลยอะนะเอ้ยอยากกินมากหรืออยากได้เลยวะ <laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยความคึกคืนกลับมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับด้านในลองดูนะครับบรรยากาศวันนี้คลึกครื้นนะครับเนี่ยผลไม้รากไม้มาหมดนะครับต้นนต้นไม้มาหมดเขียงก็มา เดี๋ยวจัดให้นะครับไปดูของของของที่เป็นเออนี่นี่ ของป่าก่อนนะครับของป่าก่อนดูดูนะครับว่าของป่าจะถูกใจผมไหมจะมีเห็ดอันนี้ที่เก็บมาได้แล้วก็หน่อไม้นะครับแล้วก็จะมีพวกขนมขนมมาหมดเลยแล้วก็จะมีผักเพียบเลย ดูดีมีราคามากนะครับนะ แต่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  แต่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 เราเราจะจะเจอเอ่อเอ่อเอ่อคนเหมือนคนรู้จักนะครับนี่ มาแล้วนะ สวัสดีครับ เออคุณคุ้นหน้าจังเลย
เคยเจอกันหรือเปล่า
เออเคยเจอแล้วเออจำได้แล้วเออนะยังสวยเหมือนเดิม อันนี้ใช่น้อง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 
น้องหนิง
น้องหนิงเออจำชื่อได้แหละแต่ที่แกแก้ทำจำไม่ได้
ได้หรือเปล่าลืมแน่เลย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
ตรงด้วย
วันนี้มาทำอะไรออกบูธเหรอ
ใช่ค่ะมาออกบูธตรงนี้
มาออกบูธนะครับ น้องมาทำงานอยู่พอดีเลย เออ
บังเอิญเจอ
บังเอิญเจอโอ้โหเหมือนพี่ตั้งใจมาเลยนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคนดูพี่ตั้งใจมาเจอหรือเปล่าไม่ได้บังเอิญแล้วเอออันนี้ ตลาดนี้เออหนิงมาเดินบ่อยไหม
ค่ะมาทุกวันอังคาร
อ๋อมาทุกวันอังคารอันนี้คือทำ
ค่ะมาตั้งมาตั้งบูธตรงนี้
อ๋อแล้วแล้วทำงานอยู่ไหมครับเนี่ย
ทำงานค่ะวันนี้ก็ทำ
เออจะชวนไปเที่ยวหน่อย <laughs> เฮ้ยจะชวนไปเดินตลาดหน่อย
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวหนูไปฝั่งนู้นดีกว่าหนูว่า
เอาละเอาแต่
มันจะมีของขายเหมือนแบบ ตลาดบ้านเราที่เวียงแหงก็มี
อ๋อ อ๋ออ๋ออย่างนี้พาพี่ไปดูได้อยู่นะ
ได้
อ่าโอเคได้จากงั้นพาพี่ไปดูหน่อยพี่พี่เป็นคนที่ไม่ใช่ที่นี่ไงพี่เลยต้องการคนพาไปได้อยู่นะหนิงนะ เฮ้ยไปไปเฮ้ยเราเจอโซนที่เป็นร้านค้าบ้านๆที่หนิงกำลังอยากจะให้พี่ดูใช่ไหมครับว่าเออมันมีอะไรขายบ้างเป็นของจากชาวบ้านมาขายจริงๆนะ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยคือถั่ว
สวัสดี
ถั่วดิน ถั่วดินถั่วลิสงนะครับที่เขาไปทำถั่วลายเสือวะเนี่ยมันมีลายคล้ายๆเสืออะไรเนี่ย
ใช่อันนี้ไม่ได้
นี่สนใจไหม
ต้องเอาไปต้ม
ผมผมดูพี่บ่อย
อ๋อขอบคุณครับ
อ่าแฟนคลับ
อ๋อดูบ่อยด้วยนะถ้าไม่ซื้อนี่เป็นเรื่องแหละ <laughs> หนิงพี่ต้องช่วยช่วยอุดหนุนอันนี้คือต้องเอาไปต้มหรือว่ากินได้เลยเนี่ย
ต้องต้มก่อน
ครับ
ต้องต้มก่อน
ใช่ ต้องเอาไปต้มเอาไปนึ่งก็ได้ครับ
ใช่
เอ่อหนิงหนิงเอาไหมแต่พี่ไม่มีมีเวลาต้มให้นะมีแต่หนิงต้องต้มให้พี่อ่ะ
วันนี้มามาเจอพี่
ขอบคุณครับเดี๋ยวถามกันอยู่บ้านไหนให้พี่ทายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด ห้วยลึก อยู่ห้วยลึกเปล่า
คุยลึก ไม่รู้ ไม่รู้
อยู่บ้านไหนตัวน้องอ่ะ
อยู่หนองเขียวครับ
น้องเขียวเฮ้ยน้องเขียวที่ไหนวะน้องหนิง
ครับ
ขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ
เหรอ
ค่ะ
เออเคยไปหรือยัง
เคยไปหาลูกค้าของพี่เขา
อ๋อเหรอ
มีแต่มีแต่มูเซอร์
มีแต่คนมูโซลาหูนะอ๋อแสดงว่านี่ก็เป็นคนลาหูเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เอาถั่วมาขายอย่างเดียวหรือว่าอะไรมั่งอะครับ
มีหลายอย่าง
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ขอเดินดูก่อนเนาะ
ครับ
ป้าหนิงมา นี่ไปดูตรงนี้ก่อนอ่ะไปดูของที่เป็นพวกของผักแล้วของตลาด
อุ้ยอันนี้อันนี้เป็นงาหรือเปล่า
ใช่แล้วงาจ้ะ เป็นงานะครับทุกคนแล้วก็จะมีกล้วยมีอะโวคาโด แล้วก็จะมีส้มปล่อยนะครับเป็นของขายบ้านๆเลย อุ้ยข้างในยิ่งดูดีว่ะ พี่เห็นอะไรแป๊บๆหนิงขวามือ เนี่ยดอกไม้เหรอ <laughs> หนิงจะกินดอกไม้เปล่า
ต้นไม้ ไม่อันนี้
<laughs> ไม่ไม่พี่ไม่เคยเห็นว่ะอันนี้คือ อันนี้คือ ดอกไม้กินได้ อันนี้สะเดานะครับ คุณป้าอันนี้อะไรครับเนี่ย ฮะ
ลีลา
ต้ม
ดอก
ดอกดินลาวกินได้ไหมครับ แกงแค อ๋อนี่นะ ว้าโถแกงแคนะครับทุกคน
ไม่เคยกินเหมือนกัน
เออสนใจมากเลยอ่ะเออแล้วทำเป็นไหมครับแกงแคน้องหนิง
สวยเนาะ ทำไม่เป็นแต่ถ้าดูใน YouTube ก็น่าจะ
แกงแคกับมี
ได้
พัก พักรวมอ่ะ
อ๋อผักรวม
พักรวมอ่ะ
ครับ
มีพักตำลึงพักแซ่อย่างเงี้ยแล้วก็มีมะเขืออย่างตัวอ่ะ
ได้ครับแล้วแล้วอันนี้คืออะไรสะเดาใช่ไหมครับเนี่ย
เจ้าสะเดา
เออพี่ชอบกินขมจ้ะ
ดอมอ่ะถ้าเด็กปิด
และอันนี้ก็จะเป็นผักปังเป็นผักชีนะ โอ้โหน้องหนิงดูตัวนี้ก็เป็นผักเต็มเลยว่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวเต็มเลยครับ ตลาดยังไม่ใหญ่แต่ว่าก็ได้อยู่ขอบคุณนะครับคุณป้าขอเดินดูก่อน เฮ้ย อยากดูของป่าว่ะดูปลาก่อนน้องหนิงอันนี้ปลาดุกแน่เลยว่ะขอดูก่อนนะครับคุณป้า ปลาดุกว่ะ เออปลาไหลว่ะทำแล้ว
ปลาไหลปลาช่อนปลาดุก
กุ้ง
มีกุ้ง
กุ้ง ขอดูก่อนนะครับ
ดูได้ไม่เป็นไร
อันนี้ป่าอย่าง
ค่ะ อันนี้ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนทำแล้วเหรอมีพุงปลาด้วย
ทำแล้วมีสองถุง อันนี้ถุงร้อยนี่สองร้อยและนี่เป็นตัวสองร้อย
อืม อือหือ
ตัวใหญ่มากเลย
ทำมาหมดเลยใช่
อันนี้ถุงละห้าสิบบาทปลาดุก
ครับ แหมหนิงก็ ทำงานมันจะให้หนิงทำกับข้าวให้เลย อันนี้จะเป็นปูนะครับขอดูปูหน่อย ปูแล้วก็ดอกแคเนาะอันนี้
ดอกแคน้ำมะขาม
มะขามเนาะอ๋อทำไมดอกแคนี่สีชมพูไม่เข้าใจ
เจ้ามันเป็นสีแดงแล้ว
นะ
คนคนทางใต้มาเห็นอ่ะถามว่าอันยายเอาอันดอกกุหลาบใส่พักแกงแค
อ๋อได้ครับ
ดอกกุหลาบ
สวยครับนี่แล้วก็มีแฟนคือทำแบบนี้เลย
ค่ะ
ปอกใส่ถุงมาขายเลยเนาะ
เอาไปต้มเลย
ใช่เออว่ะไปน้องหนิงไปต่อ
เอาอย่างนี้
ขอบคุณครับขอเดินดูก่อนโอ้ยอันนี้จะเป็นพวกอะไรวะเนี่ยเป็นมะระ น้ำเต้าขายด้วยว่ะ เคยแกงน้ำเต้าไหมหนิง
เคยกินแต่แบบกับกินกับผักต้มแล้วก็
เหรอ ขอซื้อเลยเนี่ย แล้วก็จะมีพวกไอ้นี่นะครับข้าวข้าวเหนียวหรือข้าวหลามเนี่ย นี่คือข้าวข้าวข้าวหลามเนาะ
ข้าวหลามกะทิค่ะ
อ๋อขอดูก่อนนะครับอันนี้ขายกระบอกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันละสิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทอ๋อก็ไม่แพงนะ นี่ อ๋อนะน้ำเต้านี้ขายลูกเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามมัดสามห้าบาทค่ะ
น้ำเต้านี้ลูกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ลูกละยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทอ๋อ
สิบบาทละ
อันนี้อันอันนี้มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านเสือข้าวค่ะ
ฮะ
บ้านเสือข้าว
ปานสุขครับแถวไหนน้องหนิง ไม่เคยไปหนิงไม่เคยไปขอบคุณนะครับหนิงไม่เคยไปฮะเป็นสาวเชียงดาวไงวะเนี่ยแต่ต้องให้พี่แน่พาไป ลูกมะพร้าวก็มีเว้ย ของขายจะน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีพวกเอ่อผักกูด
อร่อยผักกูดเอาไปผัดน้ำมันหอย
จะจะจะผัดให้พี่กินไหมอะน้อง ผักกูดผักคาวตองแล้วก็ผักอะไรต่างๆมากมายมีเลย นะ อ่า ว่าไงจ๊ะจะอยากกินไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยง อันนี้อันนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขนมน้องหน่อยอันนี้เขาเป็นเอ่อ homemade นะครับ สดทุกวันเออก็น่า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 ซื้อไปกินอยู่
สวัสดีค่ะ
โอ้สวยมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ขายเป็นชิ้นหรือว่าขายเป็นเป็นทั้งแท่งเลยครับเนี่ย
เอ่อ ครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งหรือว่าเป็นแท่งเลยก็ได้ค่ะ
เออได้อะให้โอกาสหนึ่ง
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
เจ้า อันนี้เดี๋ยวนะ
homemade ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แน่นอนมากเอาไปกินกาแฟนี่สุดมากเลยน้องหนิงจัดมา
ได้เลยได้เลย มีพายไก่เนาะ แล้วก็มี
ครับ
carrot cake แล้วก็มี
เออ คุกกี้ก็มีอ่ะ
sweet sweet potato
เออนะได้
ขนมปังใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรหนิง
ช็อกโกแลต peanut bar ค่ะ
ช็อกโกแลต peanut bar อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบนะ เอาให้น้องหนิงหนึ่งชิ้นนะครับ
ชิมได้
แล้วอันนี้คือเค้ก
หนึ่งชิ้นนี่คือชิ้นนู้นใช่ไหม
ไหนไหน
ใช่
ชี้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 เนี่ยให้ให้แค่นี้พอครับเดี๋ยวเขาอ้วนครับ อ่าชิมชิมให้ดูหน่อยหน้าตาสวยๆอย่างนี้กินยังไงเออพอผมหน่อยหนึ่งก็ดี
ชิมไหมคะ จากที่ไหนคะ มาจากที่ไหนคะ
เอออยู่นี่นะครับ
อยู่นี่เหรอ
อยู่อยู่แม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อเหรอ เสียงเหน่อมากเลยน่าจะมาจากสุพรรณ
บอกว่าผมเป็นเด็กสุพรรณดูดิ ไม่ใช่ครับ กรุงเทพดูบัตรประชาชนได้เลย อืมไม่ใช่เนอร์ชิบเป่งเลย เออใช่
ไหน
พ่อก็มาแม่ก็มาด้วยครับวันนี้
เตงเอาอะไรบ้างคะ
<laughs> ให้ไปมาครับโทษทีพูดเล่นครับ
เอานี้เหรอคะ
เอาไหม
อันนี้เป็นอ๋อฮะ
เอาชิ้นหนึ่งค่ะ
เอาชิ้นหนึ่งและอันนี้นะครับพายนี่เท่าไหร่
จ้า อันนี้เป็นพายไก่ค่ะ
พายไก่เนาะ
เจ้า
สนใจไหมพายไก่ ถ้าชิ้นอย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อร่อยค่ะ เจ็ดสิบบาทค่ะ
ให้โอกาส
หญิงชอบแบบนี้
อร่อยอร่อย
อ่าอันนี้ครับเอาแบบนี้เอาแบบนี้ให้น้อง
ได้
นี่จะเป็นเหตุ
อันนี้ต่อคือคืออันนี้คือพี่ซื้อให้หนิงนะแต่หนิงต้องทำกับข้าวให้พี่กินนะไม่รู้ว่าทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ทำเป็น
ทำเป็นนะหนิงกำลังดูเห็ดครับ อันนี้คือน่าจะเป็นเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดนางรมเนาะอ่ะขอดูก่อนนะครับ <laughs> หมากดินไม้ก็มีว่ะหนิงทำก้อยหมากดินไม้เป็นไหมอ่ะ
เห็นเขาเผาแล้วก็เอาไปแช่กับน้ำปลาเอาไปกับน้ำพริก
เออ เออทำเป็นไหม
ทำเป็นอยู่แต่ว่ามันต้องมีเตา
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปเมืองคองก็ไปทำพี่กินที
ค่ะ ได้
ยังได้อยู่นะ
ได้
เอาละเว้ยมีมีเด็กทำกับข้าวให้กินแล้วเว้ยถ้าถ้าทำเป็นจริงนะ
เป็นแต่ต้องตำน้ำพริกด้วยนะกิน
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ใส่ไมโครเวฟนะ
ไม่ใส่มันต้องเผาให้ดำๆแล้วก็ไปขูดออก
ไม่ใส่นะ เออได้จ้ะ
แล้วก็เอาไปค่ะ
ได้ได้เชื่อเชื่อเดี๋ยวต้องลองทดสอบนะเดี๋ยวจะพาน้องเข้าไปเมืองคองด้วย วันที่น้องหยุด ก็ของก็น่าจะมีประมาณนี้ครับอันนี้จะเป็นสินค้าไทยใหญ่
เคยเห็นตอนเด็กอ่ะ
อะไรอ่ะ ลูกจันทร์ไม่ใช่เว้ย
มักขี้หนูหรือเปล่า
ฮะ
<laughs>
อะไรนะ
อันนี้
อันนี้ลูกอะไรครับเนี่ยหมากเว้ากินได้ใช่ไหม
มันแข็งมันกินได้แต่
อะไร อ๋อคล้ายๆเปรี้ยวๆเนาะเฮ้ยพี่เจอของที่พี่อยากกินแล้ว
อันไหนอันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่นู่นนู่นข้าวหมาก
อ๋อ
อ่าสนใจนะเอามาดูดู
อันไหนคะ
นี่
นี่เหรอ
เออ ใช้ข้าวหมากไหมอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยอ่าโอเคสองถุงนี่แหละของพี่ต้องประมาณนี้แหละ <laughs> สองถุงสองถุงก่อนแล้วก็จะเป็นไอ้นี่บุกบุกนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คือ
อันนั้นเป็นเต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้ ใช่
แล้วก็จะเป็นข้าวฟืน เฮ้ยดูดีมากหนิงอยากกินอะไรไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ไงครับปลูกไม่เคยไม่เคยไม่เคยอยู่ดอยไงสาวเมืองก็เงี้ย
อยู่แต่เคยเห็นแต่มันที่เป็นสีม่วงๆดำๆนั่นนะคะ
<laughs> เออ เฮ้ย
ข้าวขาวข้าวข้าวเหนียวขาว
อันน่ากินมากอันนี้ผักกาดหรือว่าผักอะไรครับมันเป็นเส้นๆ หัวไชเท้าดองน่ากินมากอันนี้เป็นเอ่อโทษทีนะเป็นชนเผ่าอะไรครับที่ทำเนี่ยเป็นชนเผ่าเลยครับ
อันนี้ของคนจีนอ่ะ
ของคนจีนนะอ๋อก็เป็นของจีนนะครับก็เอามานี่ของขายก็มีเยอะ โอเคเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์พี่ก่อนหนึ่งจะเอาอะไรไหมให้โอกาส
อันเนี้ยอร่อย <laughs> ชอบกิน
อ่ะอ่ะเอาเอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง อันนี้อันนี้ลูกอะไรครับคล้ายๆแห้วเลยแต่ไม่ใช่ว่ะ
เกาลัด
มะกอก
เกาลัด
เกาลัด
อ๋อลูกเกาลัดป่า
เกาลัดป่า
ที่มันจะเป็นหนาม
อุ้ยทำไมลูกใหญ่จังอะลูกเดือยใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ลูกเลย
เฮ้ยทำไมลูกใหญ่จังที่ผมไปเก็บลูกเล็กจังอันนี้ขายยังไงนะครับ
ไข่เล็กยี่สิบห้าบาท
ต้องเอาไปคั่วใช่ไหมครับ
ต้องไปคั่วเอง
ใช่
อ๋อมันจะมันจะใช้เวลาคั่วนานนะหนิงสนใจเอาไปคั่วเองไหม
นี่มันมีถั่วอะไรเยอะ
อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับมันถ้ามันคั่วเองนี่คือจะลำบากมากเลยอ่ะแล้วก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์พืชพืชนะครับ จะมีฟักทองอันอันนี้อะไรวะเนี่ยถั่วดิถั่วแดง
เจี๊ยบ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้กระเจี๊ยบครับ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบแห้ง
เอาไปทำอาหารเลยอันนี้คือเม็ดผักชี
ไปทำน้ำกระเจี๊ยบได้ฮะ
ครับอ๋อไปทำน้ำผลไม้ได้
ครับผม
อันนี้คือต้องเอาไปคั่วเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อทุกอย่างคั่วเองหมดก็คือเป็นวัตถุดิบที่เป็นดิบๆอืม
ส่วนมากเขาจะไปทำพันธุ์ เอาไปปลูก
อ๋อ
เออนะ โอ้ยร้านนู้นก็มีใกล้ๆก็มีนี่ว่า
อ๋ออันนี้คือถ้าเอาไปปลูกนี่ ต้องแช่น้ำหรือว่าอย่างไรคะ
ค่ะ
อ๋อยังเอาไปปลูกได้ด้วยเหรอครับเนี่ยไอ้
ได้
มันยังไม่
ที่ว่าปลูกแล้ว แล้วเป็นดอกบานๆสวยๆนะ
ครับ
ใช่
อ๋อ
มันยังไม่ผ่านการคั่ว
อ๋อเออโอเค
ถ้าคั่วแล้วไม่สามารถที่จะไปปลูกได้
อ่าได้จ้ะ
<laughs>
นี่โอ้โหเนี่ยยังมีข้าวอยู่อุ้ย
ฮะ
สูง
บ่มีครับ
เฮ้ยอันนี้ข้าวที่เขาไปทำข้าวเม่าใช่ป่ะ
อ่า
อ๋อนี่ถ้าไปทำข้าวเม่าเนาะ
เจ้าบุ้มมีครับเจ้าบุ้ม
น้องหนิงทำเป็นไหมพี่อยากกินข้าวเม่าจ้ะ
ไม่เป็น
อันนี้ที่ไปทำข้าวเม่านะครับทุกคนที่นี่มีขายด้วยผมอยากเอาไปทำข้าวเม่าไม่รู้สาวเมืองคองทำให้กินได้วะเนี่ย
เดี๋ยวลองไปทำ
เอออันนี้อันนี้ลิตรเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไป
อันนี้ลิตรอ่าห้าสิบครับ
หนึ่งลิตรนี่ทำได้เยอะไหมครับข้าวเม่าเนี่ย
เยอะอยู่ครับ
อ่าเอาให้ลิตรหนึ่งครับเออน้องหนิงจ้ะลลำลำบากคนทำจ้ะไม่รู้ว่าใครจะได้ทำ
ค่ะ ค่ะได้เดี๋ยวไปทำให้
เอาไว้จ่ายตังค์ไว้ลิตรละห้าสิบครับนะก็น่าน่าสนใจอยู่ครับนะ หนิงอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่รู้จะเดินอะไรตลาดวันนี้เล็กมากอ่ะในตลาดสดนั้นมีของไหมที่ว่าที่ว่าเดินตรงหลังไอ้ที่น้องไปทำงานอ่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นผ้าค่ะตรงนั้น
เหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ห้าสิบนะให้สาวถือของนี่จะโดนด่าไหมหนิงไปดูตรงนู้นอีกนิดนึงไปแต่จะออกจากตรงนี้แล้วนะครับก็บรรยากาศดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนได้ชมครับ ถั่วเขียวต้นน้ำตาล เคยกินปะ
เคยค่ะ
เคยทำปะ
ไม่เคย
เดี๋ยวพี่ทำให้กิน
<laughs> ได้ค่ะ
บ้านพี่แค่เอาเอาต้มใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ก็จบแล้ว
อันนี้ลูกลูกอะไรอะคะ
อันนี้ใส่ติ๊กไก่จิ้โม
ฮะ
อะไรนะ
ใส่จิ๊กไก่จิ้โมกระดูก
ฟังไม่ออกอะทีท่า
ต้มกระเจียว
เอาไปต้มไปต้ม
อ๋อ
อันนี้เอาไปทำอะไรนะครับพี่
เนี่ยแหละฮะ
อ่า
เอาไปสมมากเขาเอาไปต้ม
อ่า
เอาไปต้มกับกระดูกหมู
อ๋อต้มกระดูกหมู
อ่ามันจะกลิ่นแบบหอมๆหน่อย
อ๋อ อ๋อให้หอมๆเนาะ
คนจีนอ่ะชอบมากเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
เออชื่อจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้ที่เอาไปบดๆที่เป็นเครื่องเทศของจีนใช่ไหมเออใช่แต่ว่าที่เราเห็นจะเป็นบดๆอันนี้คือเป็นลูกมัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถั่วต้ม โอเคขอบคุณครับไป
ครับผม
เดินทางออกตลาดแล้วครับก็ได้ได้ของไปเยอะนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้คือตลาดน้อยเดี๋ยว มีอะไรที่น่าสนใจก็ได้อยู่แต่ว่าอาจจะชวนสาวไปกินข้าวก็ได้นะอยากจะเห็นหน้าสาวชัดๆเดี๋ยวต้องรอตอนกลางวันนะครับทุกคนทุกคนครับตอนนี้ผมออกจากโซนที่เป็นตัวเมืองเชียงดาวครับในโซนที่เป็นตลาดครับมาทางบ้านดอนซึ่งเส้นทางนี้จะไปทาง อำเภอชัยปราการได้ครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมเห็นร้านลาบอยู่ทางด้านขวามือเราณตอนนี้นะครับ นะมันจะเป็นร้านลาบที่เป็นร้านบ้านๆแล้วก็ดูแล้วตรงตามคอนเซปต์การเดินทางที่ผมอยากจะมากินนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้ากินลาบก่อนที่จะออกเดินทางไปเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ดีกับการเดินทางอย่างแน่นอนครับ เฮ้ย เจอนางเอกแล้วก็ต้องเจอเรื่องราวดีๆด้วยครับมันถึงจะเป็นคอนเซปต์การเดินทางตรงตามแบบที่เราต้องการเลยนะครับ ขวามือครับนี่ ร้านนี้ชื่อว่าร้านน้องพรลาบซ่าโอ้โหนี่ ใช่ไหมครับว่าบรรยากาศดีมากทุกคนลองดูนะเดี๋ยวผมใช้ดู นี่ ร้านบ้านๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยเออนะ เย็นๆมาเมื่อวานนะคือตรึมเลยครับแขกเต็มเลยครับนะอันนี้เราอาจจะมาช่วงเช้าหน่อยครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูลาบซ่าที่นี่ครับน่าจะเป็นซาบคนร้านเมืองเมืองที่คนเชียงดาวแนะนำมานะครับนะเดี๋ยวไปกินกันดีกว่าโอ้ยคนเริ่มมาแล้วนะเรามาคนก็มาแล้วครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าเนาะสวัสดีครับ มามากินลาบของอ่าพี่พรหน่อยครับเห็นป้ายหน้าร้านน่ากินดีอันนี้มีลาบมีซ่าขายใช่ไหมครับพี่
มีครับมีลาบลาบซ่าลาบเนื้อลาบหมู
อ๋อมีนะ
ดิบสุกครับ
อ๋อดิบสุกมี
ครับมีทั้งดิบทั้งสุก
งั้น งั้นสั่งเลยได้ไหมครับเอา
ได้ครับ
ลาบหมูดิบ
ครับได้ครับ
แล้วก็ อ่าซ่าเนื้อ
ครับ
แล้วก็ ต้มกระดูกหมู
ต้มแซ่บหมู
เอาต้มแซ่บหมู
ครับ
สามอย่างก่อนเนาะ
ครับ
เออพอดีสาวยังไม่มาไงมาสั่งของให้สาวก่อนเมื่อวานเห็นร้านแบบๆดูดีมากดูบรรยากาศหน้าร้านอันนี้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
เปิด เอ่อถ้าพร้อมก็ประมาณเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าเปิดนะ
ครับถ้าพร้อมนะถ้าพร้อมพร้อมก็ประมาณเก้าโมงเช้า
ครับ ปิด
ปิดก็ก็ไม่เกินสามทุ่มฮะ
เราเราสามทุ่มแล้วแต่แขก
ครับครับแล้วแต่ลูกลูกค้าถ้าลูกค้าอยู่ก็เปิดตามใจลูกค้าว่าครับ
โม อ่าโอเคเมื่อวานผมเห็นแล้วบรรยากาศน่านั่งผมเลยแวบมาเลยนะครับไม่ผิดหวัง
ข้าว ข้าวหนึ่งนะครับ
ข้าวสองครับข้าวเหนียวครับนะดูบรรยากาศในร้านครับนี่ทุกคนดู นี่ต้องแบบนี้นะ ฝีมือบ้านๆแบบนี้รับรองว่าถูกใจใช่เลยครับแล้วก็นี่โอ้โหดูผักทุกคนดูผัก โอ้โหนี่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 กระบวยตักน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
ครับใช่ครับ
โอ้โหขลังอะ <laughs> แล้วดูผักเขานี่อลังมากครับมีมะเขือนะทุกคนดู แล้วก็จะมีพวกอ่าผัก ที่น้องแป้งชอบกินผักอะไรวะ เนี่ยเนี่ยข้าวตองเออลืมชื่อทุกทีเลยว่าผมไม่กินไง
ผักบางอย่างเราก็ปลูกเองฮะ
อ๋อเหรอครับเป็นออร์แกนิกคือเก็บหลังบ้านอย่างนี้เลยนะ
ครับใช่ครับ
ป้าโถเดี๋ยวต้องไปดูสวนนี่สิอย่างนี้
ครับแต่มันไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ขอดูนิดนึงก็ยังดีนะ
ครับ
ผักชีต้นหอมผักไผ่ผักกาด หอมเป ไอ้สะระแหน่โอ้ยมีหมดเลยครับถูกใจใช่เลยนี่คือหยิบเอาเลยนะครับถ้าเกิดใครจะมากินนะครับว่าแล้วก็ไปดูโซนที่เป็นนี่ครับนี่ <laughs> ผักสวนครัวด้านหลังแล้วก็บรรยากาศร่มๆดีมากนะครับ เดี๋ยวผมสั่งอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอยังไงเดี๋ยวให้สาวเขามาสั่งเองคือเดี๋ยวกลัวไม่ตรงใจสาวสวยอ่ะเดี๋ยวเขาไม่มาเป็นนางเอกให้เดี๋ยวเดือดร้อนไง นะครับนะไปไปดูบรรยากาศการทำอาหารดูเอาเมนูลาบสักนิดหนึ่งเข้ามาหลังครัวนิดนึงครับพี่ก็บอกว่าเข้ามาดูได้ครับก็บรรยากาศภายในครัวก็ดูดีมากนะครับนี่คือเมนูที่น้องเขาสั่งไว้นะครับก็คือเป็นต้มแซ่บหมูนะครับ
เป็นต้มแซ่บหมู ครับ
นี่ครับอ่า จัดไป อันนี้ซ่าเลยนะครับพี่นี่
อันนี้ลาบหมูดิบครับ
ลาบหมูดิบครับนี่อันนี้ที่วอนเลยนะครับ มาที่นี่แล้วก็ต้องกินลาบครับนี่นะครับ น้ำแดงๆแบบนี้ใช่เลย
ครับมันจะมีเลือดหมูกับหมูสดครับ
ครับ
มันเป็นเป็นพริกลาบนะพริกลาบที่ทำเองนะครับชอบรสจัดไหมฮะ
ครับ เอาตามสูตรพี่เลยพริกลาบทำเองด้วยรสจัด
ได้ฮะ ครับ
สั่งได้โอ้โหอันนี้อะไรพี่
นี่ครับ อันนี้เครื่องเทศครับ
ของเครื่องเทศนะ
มันจะหอมๆนะฮะ
ครับ อ่า สูตรการทำ อันนี้เป็นแบบเมืองนะพี่นะ
ครับใช่ฮะ
แบบเมืองเมืองครับแซ่บไม่แซ่บบอกพี่เขาครับเพราะว่าเครื่องอ่าพี่เราก็ทำเอง
ถ้าบางคนชอบชอบรสจัดก็บอกได้รสไม่จัดก็บอกได้ฮะ
ครับสั่งได้เลย
เพราะเราจะจะปรุงให้ประมาณพอดีมือเขาเราฮะถ้าใครชอบรสจัดก็ใส่จัด
อ่าครับอือหือ
ใส่ใส่ผักไผ่ฮะนี่ก็เป็น ผักชีลาวนะ
ครับ
นี่ก็ เอ่อทางเหนือเขาเรียกว่าหอมป้อมเนาะ
ครับ
คนไทยไม่เรียกอะไรไม่รู้ครับ พอดีผมพูดภาษากลางไม่ค่อยจะคล่องฮะ
<laughs> ครับ
ลาบหมูเราจะยำให้มัน เข้าเข้าทุกอย่างให้มันมี ความเหนียวเหนียวของเนื้อของของเนื้อหมูนะฮะ
ครับอือหือนี่
เพราะเนื้อหมูจะเป็นเนื้อหมูสดทุกวันฮะ
นี่เป็นไงอ่ะ
เพราะว่ามันมาจากไอ้ตลาดสดเขาจะมีการปศุสัตว์จะตรวจทุกครั้งก่อนแล้วเขาจะเชือดหมูนะฮะ
อ๋อเขาจะทำหมูเนาะแหมนี่เป็นไงล่ะของได้กินของสดด้วยครับ
ครับ
ถูกใจใช่เลยครับกับร้านนี้ครับ ร้านป้าพรนะ
ร้านลาบน้องพรครับบ้าน
อ๋อน้องพรโทษทีจะไม่ได้กินก็คราวนี้แหละ
บ้านดอนครับ
<laughs> โทษทีครับ
ครับ
ผมว่าแล้วไงไปเรียกไปเรียกเอ่อพี่พรหรือป้าพรนี่คือเอ่อเจ้าของร้านตัวจริงไม่ออกมาเลย <laughs> ตกลงเอ่อน้องพรนี่เจ้าของร้านตัวจริงหรือพี่เนี่ย
คือผมนะฮะ
<laughs> เออนะไม่ถามต่อแล้ว <laughs> น้องพรนะครับร้านน้องพรนะอ้าโอเค
ครับกระเทียมแล้วก็ทำเองครับเจียวเจียวเองครับ
อ๋อเจียวเองหมดเลย อ๋อนั่น
ถ้าเราซื้อมันจะไม่อร่อยมันจะไม่หอมฮะ
ครับอือหือนี่ เป็นไงอะทำเองกับทุกอย่างครับรับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนถ้าเกิดใครมาไม่ถูกนี่มายังไงพี่แนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ก็มาง่ายๆก็ถ้าจะมาเชียงดาวเข้าเข้าสายเชียงดาวสายเก่าฮะไม่ไม่ต้องสายเลี่ยงเมืองนะฮะ
อ่า
ถ้าเลี่ยงเมืองจะไม่เจอฮะ
ไม่เจอ
ครับต้องมาสายเก่า
คือก่อนจะเข้าบ้านดอนเนี่ยนะก็คือซ้ายมือเลย
ใช่ครับ
นั่นแหละเห็นร้านป้ายเลยนะครับน่ะร้านน้องพรนะครับโน่นป้ายอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยติดถนนเลยนะครับมาง่ายๆโอเคอันนี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งรอสาวสวยมากินด้วยครับเพราะว่าสาวสวยกำลังจะมานะครับโอ้โหเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากมากเลยนะครับนี่ต้องเติมลาบก่อนเดินทางครับถึงมีแรงครับเดี๋ยวเจอกันครับไปเอาผักก่อนต้มแซ่บอันนี้ลาบ
ครับ ครับได้ครับ ครับ ครับลาบหมูดิบซ่าดิบครับ
อันนี้ซ่า ข้าวเหนียวสอง
ครับ
ขอบคุณครับมีสาวเหมือนจะมีคนมาแล้วนิ้งฮัลโหล
เมื่อกี้เลยไป
ฮัลโหล
ผักเยอะมากเลย
เออเยอะมากเป็นไงเหนื่อยไหมน้องหนิง
ร้อนค่ะไม่ได้เหนื่อย
ร้อนนะเออได้อันนี้คือสั่งมาให้น้องหนิงเลยนะครับก็จะมี
ลาบใช่ไหม
ลาบหมูต้มแซ่บหมูอันนี้จะเป็นเมนูพี่คือเนื้อเพราะหนิงไม่กินเนื้อใช่ไหม
ใช่
เออให้น้องหนิงเป็นคนชิมก่อนดีกว่าเปิดก่อนดีกว่าอุตส่าห์รอนานมาก
โห สงสารพี่ยันนี่มารอนะ
เอออย่าอย่าสงสารพี่เลยพี่จะสงสารหนิงนะนี่คือพี่หลอกให้นางเอกดีใจก่อนเดี๋ยวต้องไปลำบากกับพี่ที่เมืองคอง
อืม ลาบ
<laughs> ลาบจ้ะน่ากินน่ากินจังเลยลาบวัดลาบร้านน้องพร
อร่อยมากเลยค่ะ
เหรออันนี้คือจะมีวันหยุดอีกทีก็คือวันอาทิตย์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พี่จะไปรอหนิงนะจ๊ะ
ได้
อยากนอนเต็นท์อยากนอนโฮมสเตย์อยากนอนบังกะโลอยากนอนอะไรไหนบอกให้ทุกคนได้ทราบหน่อยว่าชอบสไตล์ไหน
นอนเต็นท์ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปกลางรอเลยจ้ะ
โอเคค่ะ
<laughs> คนละเต็นท์ทุกคนจะคิดมากคนละเต็นท์คนละเต็นท์เออแต่ว่าจะกางในที่ลึกลับจ้ะมีพี่นุชบอกแล้วว่าว่าจะเอาแบบเป็นส่วนตัวเลยไม่ให้คนมากวน
<laughs> อืม
เออเพราะว่ากลัวกลัวพี่แน่ส่งเสียงโวกว่าโกยเวไปกวนแขกท่านอื่นแล้วแขกท่านอื่นจะเฟี้ยงขวดใส่จ้ะ
อืม เสียงดังใช่ไหม
<laughs> ต้มแซ่บต้มแซ่บลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ลุ้นนางเอกกินอยู่กินน้ำลายเอื้อกเลยวะ <laughs>
อืม
ชื่นใจดูในโปรไฟล์เฟซไม่แต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้นะ
<laughs> อร่อย
<laughs> อยากอยากได้ อยากได้ moment นั่นน่ะเออมีไหม
อืม
คือเป็นคนที่
เดี๋ยวยุงกัดทำงานพี่เนี่ย
เออไม่เป็นไรจ้ะเลยพี่ซื้อยากันยุงไปสักเออสักโหลหนึ่งจ้ะ
อืม
พูดเล่นครับนะเอาแล้วแต่ความสบายใจของน้องเอออร่อยนะ
อร่อยค่ะมาเป็นนี่
มาผมขออนุญาตกินก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะกินลาบนะครับหมูแล้วก็ต้มแซ่บแล้วก็ซ่าเนื้อนะครับผมชิมอันนี้แล้วกันเพราะว่าเออผมอยากจะเอาบรรยากาศหลังกล้องคุยกับน้องหนิงอ่ะไม่ได้เจอกันนานอ่ะกี่ปีหนิงนานยัง
เกือบปีแล้วมั้งค่ะ
อุ้ยพี่ว่าสองปีนะ
สองปีแล้วค่ะ
เออเราเกือบสอง
ตั้งแต่ขึ้นไป
หนึ่งหาง
กับลุงเด่นวันนั้น
อืม แล้วพี่ยังไม่ได้ไปที่ปางช้างน้องเลย อันนี้คือลูกสาวเจ้าของปางช้างนะ
ต้องไปสักครั้งค่ะ
เอาไว้เดี๋ยวสะดวกจ้ากันเดี๋ยวไปเที่ยวปางช้างนะ ขอบคุณน้องหนิงมากเลยที่มาเป็นนางเอกเอาเห็นหน้าแค่นี้พอเอาเห็นชุดทำงานพอเดี๋ยวจะเป็นชุดเที่ยวแล้วทุกคนจะทำใจลำบาก นะครับน้องหนิงจะอยู่กับผมประมาณหนึ่ง หนึ่งวันหนึ่งคืนเนาะ แต่รอน้องหนิงก่อนครับเดี๋ยวเจอกันขอบคุณนะครับน้องหนิงไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับไปแล้ว
ค่ะสวัสดี
น้องๆเขาก็ยอมเปียกเพื่อคนดูนะครับนี่ ทีละคนนะดูว่าสาวรีซอร์บ้านดินดำว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับ อ่าลองชม
พี่ต้องโฟกัสหน้า
โฟกัสที่เบ็ดเป็นโฟกัสที่หน้าตรงไหนอ่ะ